เรื่องภาษีเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยอยากจะรู้ค่ะ แต่พอสรรพากรเรียกเท่านั้นละค่ะ รู้เรื่องเลย สวัสดีค่ะ พบกับ Creator Course คอร์สให้ความรู้จาก LINE Sticker ค่ะ กีนะคะจากเพจภาษีเลอค่าค่ะ ปัจจุบันเป็นเจ้าของสำนักบัญชี เป็นที่ปรึกษาด้านภาษี แล้วก็เป็นวิทยากรด้านบัญชีและภาษีค่ะสำหรับ อี พี นี้กีไม่ได้มาสอนเรื่องการออกแบบ LINE Sticker ค่ะ แต่จะมาสอนเรื่องของการจัดการภาษีสำหรับฟรีแลนซ์ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนกันทั้งหมด สาม part ด้วยกันค่ะ part แรกเราจะมาปูพื้นฐานเรื่องของภาษีด้วยกัน ทุกคนจะรู้ว่าภาษีคืออะไร แล้วทำไมเราจะต้องเสียภาษีด้วยค่ะ part ที่สองจะเป็นเรื่องของการคำนวณภาษีที่เกี่ยวข้องกับ Creator Creator จะได้รู้ว่าภาษีที่ได้รับมานั้นจะต้องมีการคำนวณอย่างไร และรายได้ที่เราได้มาจากประเทศญี่ปุ่น เราจะต้องมีการจัดการอย่างไรกับรายได้ตัวนี้ค่ะ part สุดท้ายเป็น part ของการตอบคำถามนะคะ น่าจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนคงจะสงสัยอยู่แล้ว วันนี้กิ๊ยินดีจะมาตอบคำถามทุกข้อค่ะ แม้ว่าภาษีจะเป็นเรื่องยาก แต่วันนี้กิ๊จะทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องภาษีแบบง่ายๆ แล้วเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับ part แรกนะคะ Creator ทุกคนจะได้มาทำความเข้าใจว่าเจ้าภาษีเนี่ยคืออะไร ภาษีก็คือเงินหรือว่าทรัพย์ที่เราเนี่ยนำส่งต่อรัฐค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะรัฐก็จะเอาเงินพวกนี้ค่ะมาพัฒนาประเทศในรูปแบบของสาธารณูปโภค รถไฟฟ้าถนนหรือว่ายารักษาโรคค่ะ ทุกคนเนี่ยเสียภาษีโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่าจริงๆแล้วค่ะทางสรรพากรนะคะ แบ่งภาษีออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือภาษีทางตรง ประเภทที่สองคือภาษีทางอ้อม จะมีเจ้าภาษีตัวหนึ่งอะค่ะที่ชื่อว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือทุกคนจะเรียกกันติดปากว่า แวต นะคะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะเป็นสิ่งที่เราจ่ายภาษีโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ อย่างเวลาที่เราไปซื้อของตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาจะไม่มาถามเรานะคะว่าเอ่อพี่จะรับภาษีไหมถูกไหม เขาเก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องร้องขอว่าคุณจะเก็บหรือไม่เก็บ ไม่เชื่อลองหยิบสลิปมาค่ะจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาดูนะคะ ว่าในนั้นมันจะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนจ่ายแล้ว นั่นแหละค่ะ นั่นคือการที่เราเสียภาษีทางอ้อมโดยไม่รู้ตัว แล้วทำไมถึงเรียกว่าภาษีทางอ้อมล่ะคะ ก็เพราะว่าสรรพากรเนี่ยให้คนขายเก็บภาษีจากเรานะคะ เขาอ้อมให้คนขายไปเก็บภาษีจากเรา แล้วเขาก็นำส่งสรรพากรแทนเราค่ะและในส่วนของภาษีทางตรงนะคะ ก็คือภาษีที่สรรพากรเนี่ยเรียกเก็บตรงมาจากเราเลยตรงๆนะคะ ไม่ได้อ้อมไปทางไหนเลย จะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ คือภาษีของนิติบุคคล และภาษีของบุคคลธรรมดา ภาษีของนิติบุคคลก็คือคนที่ไปจดในรูปแบบของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ แล้วในส่วนของภาษีบุคคลธรรมดาก็คือเราๆเนี่ยแหละค่ะ ที่มีอาชีพเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นครีเอเตอร์หรือเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะ ในเมื่อเรามีรายได้นะคะ เราก็จะต้องนำส่งภาษีนะคะ แก่กรมสรรพากรค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะไปทำความรู้จักกับภาษีแบบบุคคลธรรมดาที่เกี่ยวข้องกับครีเอเตอร์แบบง่ายๆค่ะ ภาษีบุคคลธรรมดาคืออะไร ภาษีบุคคลธรรมดาก็คือภาษีที่เรียกเก็บจากคนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ในเมื่อเรามีรายได้ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ต้องยื่นภาษี แต่ว่าหลังจากที่ยื่นไปแล้วเนี่ยอาจจะเสียภาษี ไม่เสียภาษี หรืออาจจะได้เงินค่าภาษีคืนก็ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้กี้กำลังจะย้ำว่าการยื่นภาษีกับเสียภาษีไม่เหมือนกันค่ะ ในเมื่อ LINE Creator รู้แล้วว่าเรามีหน้าที่ต้องยื่นภาษี ดังนั้นเราต้องยื่นภาษีค่ะ เสียไม่เสียเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะแล้วรายได้เท่าไหร่ล่ะคะ ถึงต้องยื่นภาษีใช่ไหมคะ กรณีที่เรามีรายได้จากเงินเดือนประจำ ถ้าเราเป็นคนโสด จะต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี กรณีที่แต่งงานหรือสมรสแล้วนะคะ เราจะต้องมีรายได้ตั้งแต่ สองแสนสองหมื่น บาทต่อปีขึ้นไป เราถึงจะยื่นภาษีค่ะ และสำหรับคนที่ทำอาชีพอื่นๆด้วย อย่างเช่นครีเอเตอร์อย่างเรานะคะ ถ้าเกิดว่ามีรายได้ตั้งแต่ หกหมื่น บาทเป็นต้นไปต่อปีนะคะเรามีหน้าที่ต้องยื่นภาษีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานหรือว่าสมรสแล้ว เราต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นไปต่อปีนะคะ เราถึงจะยื่นภาษีค่ะ อย่าลืมนะคะว่ายื่นภาษีกับเสียภาษีไม่เหมือนกันค่ะ part ต่อมานะคะ part ที่สอง วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของการคำนวณภาษีแบบง่ายๆค่ะสูตรการคำนวณภาษีของบุคคลธรรมดาประกอบไปด้วยรายได้หักด้วยค่าใช้จ่าย หักด้วยค่าลดหย่อน แล้วเราจะได้รายได้สุทธิค่ะ เราก็จะนำรายได้สุทธิเนี่ยมาคำนวณตามอัตราภาษีที่กรมสรรพากรเขากำหนด เดี๋ยวกี้ขออธิบายนิดนึงนะคะว่าไอ้แต่ละตัวที่อยู่บนสูตรเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกค่ะ รายได้นะคะ รายได้ก็คือเงินที่เราหามาได้ทั้งปีเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวา แล้วสรรพากรเนี่ยเขาก็ได้แบ่งอาชีพต่างๆเนี่ยนะคะ ออกมาเป็น แปด ประเภทด้วยกัน รายได้ของครีเอเตอร์ถูกจัดให้อยู่หมวดหมู่ของลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าสรรพากรมองว่าการที่มีคนมาซื้อสติกเกอร์ไลน์ของเรา มันเป็นลิขสิทธิ์ของเรา หรือเขาเรียกแบบหนึ่งคือ สี่สิบ วงเล็บสามค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายของ สี่สิบ วงเล็บสามเนี่ยมันจะหักได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ สรรพากรมองว่า สี่สิบ วงเล็บสามเนี่ยสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ หรือจะหักอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าหักตามจริง คำถามต่อมาก็คือ creator อย่างเราเนี่ยจะเลือกวิธีไหนในการคำนวณภาษีดี ถ้า creator คนไหนนะคะที่มีความสามารถในเรื่องของเอกสาร เก็บเอกสารค่าใช้จ่ายได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบตามจริงได้ค่ะ แต่ถ้า creator คนไหนไม่สะดวกในการเก็บเอกสารเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ก็ต้องเลือกแบบเหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือค่าลดหย่อนค่ะ ค่าลดหย่อนเนี่ยเป็นตัวที่เราเอามาวางแผนภาษีได้อย่างดีเลยค่ะสรรพากรยอมให้เราเอาค่าลดหย่อนมาหักเพิ่มเติมนอกจากค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วค่าลดหย่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง อาทิเช่น ค่าลดหย่อนส่วนตัว ค่าลดหย่อนบุตรนะคะ ค่าลดหย่อนคู่สมรส ค่าลดหย่อนพ่อแม่ ค่าลดหย่อนประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือเงินลงทุนต่างๆ หรือแม้กระทั่งค่าลดหย่อนที่ประกาศมาจากทางรัฐบาลนะคะ ก็จะมีช็อปดีมีคืน หรือว่าค่าลดหย่อนที่มาจากการที่เขาสนับสนุนให้เราท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งค่าลดหย่อนที่มาจากรัฐบาลเนี่ยแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคอยอัปเดตกันนะคะ ในทุกๆปีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการคำนวณภาษีแบบง่ายๆกันค่ะ สมมุติว่าวันนี้นะคะกิ๊มีอาชีพเป็น LINE Creator ค่ะ กิ๊มีรายได้อยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทต่อปี และกิ๊ก็เป็นคนที่ไม่ชอบเก็บเอกสารเอาซะเลย ก็เลยเลือกวิธีหักค่าใช้จ่ายแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ทำให้กิ๊มีรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทค่ะ แล้วกิ๊ก็เป็นคนที่ไม่มีรายได้ค่าลดหย่อนอะไรเลยนะคะ นอกจากค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท สุดท้ายแล้วกิ๊มีรายได้สุทธิอยู่ที่ หกแสน บาท แล้วกิ๊ก็เอาตัว หกแสน บาทนี้นะคะ ไปคำนวณในตารางภาษีบุคคลธรรมดาของกรมสรรพากรค่ะ ทำให้กิ๊เสียภาษีอยู่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท แต่กิ๊จะไม่ยอมเสียภาษีในจำนวนนี้ค่ะ เนื่องจากกิ๊เป็นครีเอเตอร์ ในช่วงปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกา เราจะเข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของครีเอเตอร์ค่ะ ทางญี่ปุ่นจะส่งแบบฟอร์มใบหักหน้าที่จ่ายนะคะ มาให้เรากรอก หลังจากนั้นเราก็เอาใบหักหน้าที่จ่ายนี้นะคะ มาเป็นตัวที่ใช้ในการลดหย่อนภาษีอีกรอบนึงได้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่ากี้มีใบหักหน้าที่จ่ายเนี่ยจำนวนเงินอยู่ สองหมื่น บาท แต่กี้กี้ต้องเสียภาษีอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทใช่ไหมคะ เอา สองหมื่น นี้มาหัก ทำให้สุดท้ายแล้วกี้เสียภาษีเพียงแค่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาสู่ part สุดท้ายแล้วนะคะ เป็น part คิว แอนด์ เอ ค่ะ กิ๊จะมาตอบคำถาม ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นข้อสงสัยที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนค่ะ วันนี้กิ๊จะมาตอบปัญหาให้ทุกคนหายสงสัยกันแบบง่ายๆค่ะ คำถามแรกนะคะว่าทำไมเราจะต้องเสียภาษี เหตุผลแรกเลยค่ะ การเสียภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะว่าใครที่มีรายได้นะคะ จะต้องยื่นภาษีค่ะ แต่ยื่นแล้วเนี่ยจะเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ประการที่สองค่ะ การเสียภาษีก็เป็นการแสดงยืนยันตัวตนว่าเรามีรายได้ที่เป็นหลักแหล่งค่ะ ดังนั้นมันก็จะช่วยในกรณีที่เราเนี่ยต้องการสินเชื่อหรือว่ากู้ซื้อบ้านต่างๆค่ะ ประการสุดท้ายค่ะ เป็นประโยชน์ระดับประเทศเลย นั่นก็คือหลังจากที่เราเสียภาษีไปแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็จะมีเงินมีรายได้ ที่จะสามารถเอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาสุขภาพ สาธารณูปโภค แล้วก็เรื่องไฟฟ้าประปา หรือแม้กับถนนหนทางค่ะ ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่เสียภาษี แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าสรรพากรตามหาเราเจอนะคะ อย่างแรกที่เราต้องจ่ายเลย สองพัน บาทค่ะ เป็นค่าปรับที่เราไม่ยื่นภาษีนะคะ และถ้าหากในกรณีที่เราจะต้องเสียภาษีนะคะ เราจะได้รับเกียรติได้ดอกเบี้ยอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนที่จะต้องจ่ายเขาเพิ่มด้วยค่ะ ดังนั้นลองพิจารณาดีๆนะคะว่าเราควรจะยื่นภาษีไปก่อนค่ะ สมมติว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราต้องเสียภาษีอยู่ที่ สองหมื่น บาท หนึ่งปีผ่านไปสรรพากรจับได้ว่าเราไม่ได้ยื่นภาษีหรือว่าเสียภาษีเนี่ยนะคะ เราจะต้องเสียอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะ เราจะต้องเสียภาษีเราแน่ๆแหละ สองหมื่น บาท อันดับที่สอง เราต้องเสียค่าเบี้ยปรับการที่เราไม่ได้ยื่นภาษีเนี่ย สองพัน บาท แล้วอันดับสุดท้ายเนี่ยเขาจะต้องคิดดอกเบี้ยค่ะ จากภาษีที่เราไม่ได้จ่ายให้เขาเนี่ยค่ะ เดือนละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท ดังนั้นแทนที่เราจะเสียภาษีเพียงแค่ สองหมื่น บาท พอเราไม่ได้ยื่นภาษีไม่ได้เสียภาษี แล้วสรรพากรจับได้เนี่ยเราจะต้องมาจ่ายภาษีอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาทค่ะ คำถามต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยเราจะต้องยื่นภาษีไหม ไม่ต้องยื่นค่ะ แล้วรายได้เท่าไหร่จำได้กันหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นครีเอเตอร์นะคะ รายได้คนโสดไม่เกิน หกหมื่น บาทไม่ต้องยื่นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าสมรสแล้วนะคะ รายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไม่ต้องยื่นนะคะ แล้วภาษีเนี่ยเราสามารถยื่นได้ที่ไหนบ้าง ภาษีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกรมสรรพากรเนี่ยเขามีช่องทางในการยื่นภาษีให้เราสองช่องทางค่ะ ช่องทางแรกก็คือการยื่นกระดาษค่ะ ยื่นกระดาษเนี่ยเราสามารถไปยื่นได้ที่สรรพากรพื้นที่ที่เราอยู่ได้เลยค่ะ แบบที่สองนะคะก็คือยื่นแบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ยื่นแบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ง่ายมากค่ะ เพียงแค่เราเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ คลิกเข้าไปง่ายๆค่ะ ทำตาม step ตามระบบเลยค่ะ เราก็สามารถยื่นภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ แบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยทางสรรพากรเนี่ยเขาจะขยายเวลานะคะ ให้สามารถยื่นได้ช้ากว่าแบบกระดาษเนี่ยไปประมาณ เจ็ดถึงแปด วันค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามมาค่ะว่า ในเมื่อเราโดนหักหน้าที่จ่ายจากประเทศญี่ปุ่นแล้วจำเป็นด้วยหรอว่าเราจะต้องยื่น คำตอบก็คือต้องยื่นค่ะ เนื่องจากจริงๆแล้วค่ะ รายได้ของคนที่มีรายได้มาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะหักภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่เนื่องจากว่าระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเรามีสนธิสัญญาระหว่างกันทำให้เราเสียภาษีน้อยลงค่ะ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ในเมื่อเรามีสนธิสัญญาระหว่างกันเนี่ยตอนปลายปีเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะต้องส่ง report อะค่ะกลับมาประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะว่ามีใครบ้างที่มีรายได้จากประเทศเขา ดังนั้นใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไม่ยื่นภาษี จะบอกว่าสรรพากรเนี่ยรู้แหล่งที่มาของรายได้ของเราแน่นอนค่ะ ที่สำคัญในการยื่นภาษีหักณที่จ่ายตัวนี้นะคะ ที่ย้ำมาโดยตลอดเลยนะคะ ภาษีหักณที่จ่ายตัวนี้ค่ะ เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยลดหย่อนค่าภาษีของเราปลายปีด้วยค่ะ ดังนั้น LINE Creator ทุกคนอย่าลืมนะคะ ในช่วงพฤศจิกายนจะต้องเข้าไปเว็บไซต์ของ Creator แล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะคะ ที่ทางญี่ปุ่นส่งมาเป็นใบหักณที่จ่ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ใบหักณที่จ่ายตัวนี้นะคะนำมายื่นแล้วก็แสดงรายได้ของเรานะคะ ที่มาที่ไปของรายได้ของเราที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ กับกรมสรรพากร แล้วก็ได้เป็นส่วนลดในภาษีตอนปลายปีด้วยค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ เทคนิคการวางแผนภาษีง่ายๆสำหรับ Creator นะคะ คืออะไร เทคนิคแรกค่ะ รายได้ที่เกิดจากการขายสติกเกอร์ค่ะ แนะนำให้แยกสมุดบัญชีนะคะ ออกจากสมุดบัญชีที่เราใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องยื่นภาษีปลายปีเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่ารายได้เนี่ยมันเท่าไหร่ชัดเจน ไม่ต้องไปปนกับรายได้อื่นๆ หรือว่าการโอนเงินเข้าอื่นๆนะคะ อย่างที่สองก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนสรรพากรเรียกนะคะ เราก็จะได้มี book bank ที่มาจากรายได้ตัวนี้เนี่ยแสดงให้เขาแบ่งออกชัดเจนเลยค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ นั่นก็คือค่าลดหย่อนค่ะ อย่างที่กี้บอกไปแล้วนะคะว่าค่าลดหย่อนเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ ตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเสียภาษีมากหรือเสียภาษีน้อยนะคะ ดังนั้นค่ะ ค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ที่จะสามารถนำมาใช้ได้เนี่ยอย่าลืมเก็บเอกสารเกี่ยวกับค่าลดหย่อนมาด้วยค่ะ อาทิเช่น ถ้าเราจะใช้ค่าลดหย่อนเกี่ยวกับบุตรถูกไหมคะ เราก็ต้องมีสูติบัตรนะคะ ถ้าเราจะใช้ค่าลดหย่อนเกี่ยวกับประกัน เราก็ต้องมีเอกสารจากบริษัทประกันภัย ถ้าใช้ค่าลดหย่อนที่เกี่ยวข้องกับเงินลงทุน ก็ต้องมีเอกสารที่มาจากเงินลงทุนหรือกลตนะคะ ถ้าจะใช้ค่าลดหย่อนที่เกี่ยวข้องกับเงินบริจาค เราก็ต้องมีเอกสารนะคะ มาจากวัดหรือว่ามูลนิธิต่างๆ ที่เราได้ให้เงินบริจาคไปนะคะ เทคนิคสุดท้ายนั่นก็คืออย่าลืมใบหักณที่จ่ายที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เหมือนที่บอกไปแล้วค่ะ ตอนปลายปีช่วงเดือนพฤศจิกา Creator อย่าลืมเข้าไปกรอกนะคะ ข้อมูลในเว็บไซต์ของ Creator ค่ะ แล้วก็จะได้ใบหักณที่จ่าย ซึ่งใบหักณที่จ่ายตัวนี้ค่ะ จะสามารถนำมาลดภาษีนะคะ แทนที่เราจะต้องจ่ายมากนะคะ ทำให้เราก็จ่ายภาษีได้น้อยลงอย่างแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับความรู้เรื่องภาษีแบบง่ายๆจาก LINE Sticker ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจมากนัก ก็สามารถกลับวนมาดูคลิปได้อีกหลายๆรอบค่ะ หรือว่าใครอยากได้เทคนิคอัปเดตความรู้เรื่องภาษีเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจภาษีเลอค่าของกีค่ะสำหรับ อี พี ถัดไปใครที่จะมาเป็นครีเอเตอร์ให้ความรู้กับเพื่อนๆคนต่อไป ยังไงก็ฝากดูคลิปถัดไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกคนต้องยื่นภาษีแต่ยื่นภาษีแล้วเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีอีกเรื่องนึงค่ะ